การเข้าพบกับคุณทักษิณเนี่ยนะแม้ว่านายกเศรษฐาจะบอกว่าไม่ได้คุยเรื่องของการบ้านการเมืองอะไรแต่ว่าเหมือนกับอดีตนายกทักษิณเนี่ยแสดงความเป็นห่วงตนว่าทำงานเยอะทำงานเหนื่อยไม่ค่อยได้พักเลยอยากจะให้พักผ่อนบ้างคือเหมือนคุยกันเรื่องส่วนตัวมากกว่าแต่ทีนี้เนี่ย
อืม ครับ อืม
คำถามก็เกิดขึ้นตามมาว่าเอ๊ะแล้วถ้าเขาคุยเรื่องของการเมืองปรึกษากันเรื่องของการบ้านการเมืองมันจะผิดอะไรล่ะก็ในเมื่อนายกก็บอกว่าก็ปรึกษาได้อยู่แล้วนี่อดีตนายกทุกคนน่ะ
เออ ใน เออ ในข้อห้ามก็ไม่ได้มีระบุเอาไว้อะ
ใช่
ว่าจะให้คุณทักษิณห้ามพูดถึงเรื่องการเมืองด้วยอะเออ
ถูกใช่ค่ะมันไม่ได้มีข้อห้ามในเรื่องของการพักการลงโทษใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมล่าสุดคุณชยาภาสินธุไพรค่ะสสร้อยเอ็ดและรองโฆษกของพรรคเพื่อไทยก็พูดถึงเรื่องนี้เลยนะที่มีการเปรียบเปรยว่าตอนนี้เนี่ยมีนายกรัฐมนตรีสองคนสามคนโดยบอกว่านายกเศรษฐาท่านเป็นผู้ที่เปิดกว้างรับฟังความเห็นที่หลากหลายนอกจากการลงพื้นที่รับฟังเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศด้วยตัวเองแล้วนายกเศรษฐายังได้พบปะพูดคุยกับอดีตนายกรัฐมนตรีหลายคนซึ่งแม้แต่ในประเทศที่เขาปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยหลายๆประเทศอย่างเช่นสหรัฐอเมริกา
ใช่ครับ อืม
ถ้าไปดูเหตุการณ์ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อะค่ะตอนนั้นเนี่ยนายบารักโอบามาประธานาธิบดีของสหรัฐก็ยังเข้าพบนายบิลคลินตันอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐเพื่อไปปรึกษาหารือถึงมาตรการทางเศรษฐกิจหรือในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นายจอร์จ ดับเบิลยู บุชก็หารือกับนายจิมมี่คาร์เตอร์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐเกี่ยวกับสถานการณ์การเลือกตั้งระดับชาติในสาธารณรัฐปานามาดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกหน้าแปลกใจอะไรเลยถ้าหากว่านายกเศรษฐาจะมีการพูดคุยปรึกษากับดรทักษิณชินวัตรอดีตนายกที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนให้เป็นนายกถึงสองสมัยแล้วก็ยังมีผลงานการบริหารประเทศที่เป็นคุณคุณูปการต่อประเทศมากมายประสบการณ์และความรู้ความสามารถก็เป็นที่ประจักษ์รับรู้ทั้งในไทยและทั่วโลก นายกเศรษฐาเนี่ยก็เป็นอดีตนักบริหารธุรกิจชั้นนำของประเทศมามากกว่า สามสิบ ปี แล้วก็สามารถนำพาบริษัทผ่านพ้นวิกฤตต้มยำกุ้งมาได้และยังทำให้บริษัทเติบโตต่อเนื่องกลายเป็นหนึ่งในห้าบิ๊กบริษัทอสังหาริมทรัพย์ของไทยที่ประสบความสำเร็จ แล้วมันจะแปลกอะไรถ้าเกิดว่าทั้งสองท่านนี้จะไปปรึกษากันในเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองเออมันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องผิดอะไรไหม
อืมๆ ครับเออ
อืม
ก็น่าสนใจนะครับ ส่วนใครจะเข้าไปบ้างเนี่ย แน่นอนสายตาทุกสายตาก็จับจ้องอะเนาะ ตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาแล้วนะฮะ ตั้งแต่สมเด็จฮุนเซนไล่มาท่านนายกเนี่ยฮะ ครอบครัวเขาจะทานข้าวกันก็จับตากันอยู่
ค่ะ
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ก็มีรายงานข่าวเหมือนกันว่า เอ๊ะ คุณภูมิธรรมจะ
อืม
เดินทางเข้าไป แต่สุดท้ายก็
ค่ะ
ก็ยังนะครับ ปรากฏว่าคุณภูมิธรรมเมื่อวานนี้เจอนักข่าว
ค่ะ
ก็ถูกถามถึงประเด็นนี้แหละ นักข่าวก็อยากรู้ว่าจะเข้าไปเยี่ยมเมื่อไหร่ใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยคุณภูมิธรรมเวชยชัยครับ รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เปิดเผย ถึงโอกาสที่จะเข้าพบคุณทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้าบอกว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมครับเพราะว่าท่านเองเพิ่งได้รับการพักโทษแล้วก็ป่วยอยู่ด้วยควรให้ท่านได้ใช้เวลาในการพักฟื้นร่างกายให้แข็งแรงก่อนรวมทั้งใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้ได้มากที่สุดเพราะว่ารอคอยมานานนะครับสิบเจ็ดปีกว่าจะได้กลับเข้าประเทศดังนั้นขอให้ท่านรักษาร่างกายให้แข็งแรงกว่านี้ก่อนเมื่อมีโอกาสและถึงเวลาที่เหมาะสมรับรองว่าจะเข้าพบกับอดีตนายกทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้าอย่างแน่นอนคือรอให้เวลากับสถานการณ์ต่างๆสงบกว่านี้ก่อนคุณภูมิธรรมว่าแบบนั้นนะครับแล้วก็รอให้คุณทักษิณเนี่ยแข็งแรงให้ท่านสบายใจมากขึ้นกว่านี้ก็จะหาเวลาเข้าไปคารวะท่านแน่นอนเพราะว่าท่านเป็นเจ้านายเก่าแล้วก็ทำงานร่วมกันมากว่า ยี่สิบ ปีย่อมมีความรักความผูกพันนะครับคุณภูมิธรรมยังบอกด้วยว่าส่วนกรณีที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับลูกสาวของคุณทักษิณเนี่ยอยากจะให้คุณพ่อได้เจอคนในพรรคเพื่อไทยบ้างเพราะว่าคิดว่าทุกคนคงคิดถึงอันนี้ก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าก่อนหน้าที่อดีตนายกจะกลับมาหลายคนที่เป็นลูกน้องเก่ารวมถึงบรรดาสสต่างก็พาไปพบท่านกันแทบทุกคนก็เชื่อว่าพอเมื่อร่างกายท่านแข็งแรงสมบูรณ์ดีแล้วเนี่ยท่านก็อาจจะมาพบพวกเราอย่างในเรื่องของการประชุมสสของพรรคเพื่อไทยแน่นอนแต่มันยังไม่ใช่ช่วงเวลานี้ครับ
อืม